หลวงพ่อฤาษีท่านว่าคาถาบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ คาถาบทนี้ถ้าทำน้ำมนต์แล้วรักษาได้ทุกโรคนั่นก็คือ ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิ ก็นึกในใจว่าคาถาบทนี้ถ้ารักษาตัวเราเองไม่หายจะไปรักษาใคร ในเมื่อท่านให้เรา เราก็ลองรักษาตัวดู ถ้าเราไม่หายก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใคร พอดีลูกศิษย์เขารักษาภรรยาเขา ให้ภรรยาภาวนาคาถาบทนี้ เธอหายปวดจากร่างกายและหายป่วยเป็นอัศจรรย์ก็นอนภาวนาคาถาบทนี้เป็นญาณ คิดว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การภาวนาทุกอย่างจะใช้คาถาบทนี้เรื่อยไป จนกว่าโรคจะหายแทนคำว่าพุทโธสัมมาอรหัง แทนทุกอย่างที่ใช้ เว้นไว้แต่บางกรณีเช่นไปโลกทิพย์ ตอนนั้นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ถ้าอยู่ปกติจะภาวนาว่าทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิ ว่าเรื่อยๆ ตามสบายตามสบายก็เริ่มภาวนา พอเริ่มภาวนาอารมณ์ก็เริ่มเป็นสุข จากเทปหลวงพ่อฤาษีลิงดำ